เรื่องย่อละครใจซ่อนรัก EP ที่ 8 เสนอเป็นตอนจบค่ะ หลังจากที่ฟ้าลดาได้ประกาศออกสื่อไปว่าวิษณุและฟ้าลดากำลังจะแต่งงานกัน คุณหญิงรัศมีจึงวางแผนให้ฟ้าลดาและวิษณุไปอบรมด้วยกันที่พัทยา ถึงแม้ว่าฟ้าลดาจะรู้ทันแม่ แต่พอคุณหญิงรัศมีเอางานมาอ้างก็ทำให้ฟ้าลดาต้องยอมไปตามที่แม่นั้นต้องการแต่ฟ้าลดากลับส่งแทนเพื่อนของเธอไปแทน นั่นทำให้แทนกับวิษณุได้มาพูดคุยกัน ทำให้วิษณุและแทนได้รู้ใจของตัวเอง ทำให้คุณหญิงนั้นรัศมีไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ทำได้แค่พูดกับภูทะเรศที่ฟ้าลดากลับไปคบกับเอิญอีก จนภูทะเรศก็พูดถึงเรื่องที่คุณหญิงรัศมีกีดกันสั่งให้เอิญนั้นบอกเลิกกับฟ้าลดาโดยที่ไม่สนใจเลยว่าฟ้าลดาจะเสียใจมากแค่ไหน ฟ้าลดาที่ได้ยินก็เสียใจมาก เพราะว่าเหตุการณ์นั้นมันทำให้เธอนั้นเสียใจแทบปางตาย และที่สำคัญเธอเข้าใจผิดเอิญมาโดยตลอด เพราะคิดว่าคำโกหกของคุณหญิงรัศมีสร้างเรื่องขึ้นมาว่าเอิญนั้นมีผู้ชายคนอื่น และนั่นก็ทำให้ฟ้าลดาตัดสินใจออกจากบ้านไปอยู่กับเอิญ ทำให้คุณหญิงรัศมีที่พยายามบอกว่าที่เธอทำทุกอย่างนั้นเพราะว่ารักและก็หวังดีกับลูก แต่ฟ้าลดาก็ไม่เชื่อ เพราะว่าสิ่งที่แม่ของเธอทำมันคือความเจ็บปวดที่เธอได้รับ พร้อมกับยืนยันว่าเธอเลือกที่จะไปอยู่กับน้องเอิญ เพราะเอิญนั้นคือความสุขเดียวในชีวิตของฟ้าลดาในตอนนี้ ฟ้าลดาขอโทษเอิญที่ตัวเองนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ซึ่งต่อจากนี้ฟ้าลดาจะไม่มีทางทำให้ใคร หรือว่าอะไรมาทำลายความรักของเธอแล้วก็เอิญไปได้อีก คำตัดสินใจลาออกจากโรงพยาบาลของตัวเอง ทางด้านคุณหญิงรัศมีก็เสียใจมาก ที่ตัวเองนั้นตบหน้าฟ้าลดาเพราะตั้งแต่ลูกเกิดมา เธอไม่เคยทำแบบนี้กับลูกเลยเธอจึงอยากให้ที่จะคุยกับฟ้าลดาอีกครั้ง แต่อาการป่วยของคุณหญิงรัศมีที่ปกปิดเอาไว้ก็กำเริบหนักขึ้น จนภูทะเรศต้องรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้น และพาส่งโรงพยาบาลทันที ส่วนทางด้านฟ้าลดาที่เก็บข้าวของกลับมาจากโรงพยาบาลแล้ว ก็มาถึงบ้านถึงแม้ว่าเอิญนั้นจะไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของพี่หมอ นั่นหมายความว่าฟ้าลดาจะต้องทิ้งทุกอย่างแม้กระทั่งครอบครัวของเธอเอง ซึ่งฟ้าลดาได้พูดกับเอิญว่าเธอไม่อยากจะทำ แต่ตัวของเธอเองก็ยังทำใจไม่ได้ ในสิ่งที่แม่ของเธอนั้นทำ น้องเอิญได้ลงไปนั่งอยู่ตรงหน้าของพี่หมอพร้อมกับจับมือพี่หมอเอาไว้ แล้วก็ถามอย่างอ่อนโยนว่า พี่หมอจะคืนดีกับคุณแม่ใช่ไหม ฟ้าลดาบอกเอิญว่าพร้อมกับเอามือของตัวเองไปลูบไว้ที่หัวของน้องเอิญแล้วก็พูดออกไปว่าทั้งชีวิตนี้เธอทำมาเพื่อแม่มาเยอะแล้วต่อจากนี้ขอทำเพื่อตัวเองกับชีวิตที่เหลืออยู่บ้างเอิญมองพี่หมออย่างเข้าใจและก็เคารพการตัดสินใจของพี่หมอของเธอพร้อมกับบอกออกไปว่าถ้าพี่หมอตัดสินใจแบบนั้นแล้วเอิญก็อยู่ข้างๆพี่เสมอนะคะทั้งคู่นั้นกอดกันอย่างเข้าใจแต่ฟ้าลดานั้นก็ได้รับสายจากพ่อของเธอบอกว่าในตอนนี้คุณหญิงรัศมีนั้นป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลเธอก็รีบมาหาแม่ที่โรงพยาบาลพร้อมกับรีบเข้ามาตรวจและเข้ามาดูอาการของแม่ด้วยความเป็นห่วงโดยมีเอิญกับพี่ซูซี่ตามมาด้วยเอิญมองฟ้าลดาที่ตรวจอาการป่วยของแม่อย่างเป็นห่วงพร้อมทั้งมองคุณหญิงรัศมีที่ไม่ได้สติแล้วก็คิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าตัวเธอนั้นเป็นต้นเหตุทำให้เอิญนั้นต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างหลังจากที่แม่ของฟ้าลดาปลอดภัยมากกว่านี้ ซึ่งฟ้าลดาที่เห็นสภาพที่เป็นอยู่ในตอนนี้เธอก็ตกใจมากและได้ถามผู้ที่เป็นพ่อว่าแม่เป็นอะไรท่านจึงบอกไปว่าแม่ของเธอนั้นป่วยมานานแล้วฟ้าลดาที่ได้ยินก็ตกใจมากพูดกับพ่อไปว่าแล้วทำไมแม่ไม่เคยบอกกับลดาเลยเพราะคนแม่ป่วยไม่อยากให้ลูกนั้นเป็นห่วงจึงเลิกพูดออกไปว่าแม่เขาคงไม่อยากให้ลูกเป็นห่วงหนูก็รู้จักนิสัยของแม่เขาดีนี่ไม่ใช่หรอซึ่งในตอนแรกที่ได้ยินอย่างนั้นเธอก็หันไปพูดกับแม่ด้วยความรักและเป็นห่วงอย่างจับใจจากอาการของคุณหญิงต่อไปนี้ก็ดีขึ้นแล้วจึงตัดสินใจพูดกับฟ้ารดาว่า เราห่างกันสักพักดีกว่าลดา เพราะว่าเธอจะไม่มีวันให้อะไรมาทำความรักของเราที่มีต่อน้องเอิญได้อีก แต่ฟ้าลดาก็ขอเวลาที่จะดูแลแม่ของเธอให้ดีที่สุด แล้วจึงพยายามพูดให้ฟ้าลดาได้เข้าใจว่า สิ่งที่คุณหญิงรัศมีได้ทำทั้งหมดนั้นเป็นเพราะว่าเขารักฟ้าลดา ซึ่งเธอก็ได้บอกกับลูกสาวกลับไปอีกว่า คิดให้ดีเรื่องที่จะลาออกจากโรงพยาบาล และเขาก็เข้ามาพูดคุยกันอีกทีแต่แล้วก็เกิดเรื่องใหญ่โตมาที่ฟ้าลดาเมื่อมีแฟนเป็นเพศเดียวกัน กลายเป็นข่าวใหญ่โตทำให้ชื่อเสียงของโรงพยาบาลเสียหาย จนอิงฟ้าที่รู้เรื่องก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของรตีอย่างแน่นอน ในเมื่ออิงฟ้าเคยเตือนว่าไม่ให้รตีมายุ่งกับเอิญแล้วก็ฟ้าลดาอีกแต่รตีไม่เชื่ออิงฟ้า อิงฟ้าจึงตัดสินใจปล่อยคลิปที่รตีเป็นเมียน้อยออกไป ทำให้รตีนั้นหมดทางมาหากินในวงการอีก ส่วนทางด้านแทน พ่อของฟ้าลดาก็พยายามเข้ามาปลอบภรรยาที่ในตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมากแล้ว คุณหญิงรัศมีเองก็รู้สึกผิดที่ตบหน้าลูกสาว ทั้งที่เธอนั้นไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน แล้วก็พูดให้คุณหญิงรัศมีได้รู้ว่าในสมัยนี้ความรักของคนเป็นเพศเดียวกันมันเป็นเรื่องที่สังคมนั้นต่างยอมรับกันแล้ว และที่สำคัญมันคือความสุขของลูกเรา เราเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่ เราบางครั้งก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ลูกเลือก เพราะเราเองไม่สามารถอยู่กับเขาได้ไปทั้งชีวิต แต่ถ้าเราบังคับเขา เขานั่นแหละจะเป็นคนที่เจ็บปวดมากที่สุด และเขานั่นก็คือลูกของเราเอง ส่วนทางด้านแทนที่พยายามหลบหน้าหลบตาวิษณุทุกครั้งที่ได้เจอกัน ทำให้วิษณุถึงกับว้าวุ่นในหัวใจของเขา มีแต่คำถามว่าทำไมแทนถึงพยายามหลบหน้าเขา จนเขานั้นต้องตัดสินใจมาหาคำตอบด้วยตัวของเขาเอง และนั่นก็ทำให้แทนและวิษณุได้รู้ใจตัวเองว่าทั้งคู่นั้นต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน นั่นก็ทำให้วิษณุตัดสินใจไม่แต่งงานกับฟ้าลดาเช่นกัน และเขาเองก็ชื่นชมฟ้าลดาที่ยืดอกยอมรับความรักที่ต่างใครต่างมองว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ ส่วนทางด้านภูทะเรศก็ได้โทรบอกฟ้าลดาให้พาเอิญเข้ามาที่บ้าน ฟ้าลดาจึงพาเอิญเข้ามากราบคุณหญิงรัศมีพร้อมกัน แล้วก็ขอร้องให้คุณหญิงนั้นอนุญาตให้เธอทั้งสองคนนั้นได้คบกัน คุณหญิงรัศมีหันไปมองพูดและได้ คิดอยู่ในใจ ซึ่งภูทะเรศก็มองภรรยาด้วยสายตาที่บ่งบอกว่าความสุขของลูกสาวคนเดียวของพวกเราคือผู้หญิงสองคนที่กอดกันอยู่ตรงหน้าแล้วก็ร้องไห้ รอฟังคำตอบจากผู้เป็นแม่ ฟ้าลดามองแม่พร้อมกับบอกว่าเธอนั้นรักเอิญ เพราะว่าเอิญนั้นเป็นคนเดียวที่รับทุกอย่างที่เธอนั้นเป็นได้ และเธอนั้นก็เข้าใจมากที่สุด ทำให้คุณหญิงรัศมีตัดสินใจเข้าไปโอบกอดทั้งคู่เอาไว้ พร้อมกับขอโทษลูกสาวที่ทำให้เธอนั้นต้องเจ็บปวด และก็ขอโทษเอิญที่ทำไม่ดีต่อเธอ และก็อนุญาตให้ทั้งคู่นั้นได้รักกัน ซึ่งฟ้าลดาได้บอกรักน้องเอิญแล้วก็สัญญาว่าจะไม่มีใครทิ้งใครกันอย่างแน่นอน ท่ามกลางความดีใจของทุกคนไม่ว่าจะเป็นซีซูซี่ ที่งานนี้ก็ได้อานิสงส์ทำหน้าที่โรงพยาบาลของพี่หมอ แทนที่ในตอนนี้ได้คบกับวิษณุอย่างเปิดเผย โบแล้วก็อิงฟ้าถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะไม่มีคนรักเหมือนคนอื่น แต่ทั้งคู่ก็เข้าใจในความรักมากขึ้น เพราะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอค่ะ จบบริบูรณ์